อ่ะ สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้จะนำเสนอ ไทเก๊กสกุลหยางนะครับ แต่ความพิเศษของมันอยู่ที่ ความพิเศษของมันอยู่ที่ เป็นไทเก๊กแบบเร็วนะครับ ซึ่งจะไม่เห็นกันทั่วไปตามสวนสาธารณะนะครับ เพราะว่าเป็นชุด ที่ถ่ายทอดกันเฉพาะศิษย์ใน หรือว่าศิษย์ใกล้ชิดนะครับ เพราะฉะนั้น แต่ทั้งสองแบบที่จะนำเสนอวันนี้ มีสองลักษณะแบบคือสองอาจารย์นะครับ คือแบบแรกจะเป็นไขว้เฉียนหรือไขว้คุ้งแบบของท่านอาจารย์เฉียน นะครับ อาจารย์ใหญ่ของเมืองจีนนะครับ ท่านมา <coughs> ถ่ายทอดทิ้งไว้ที่สวนหลวงรัชเก้าแล้วก็เราได้รับสืบทอดมาอีกต่อหนึ่งนะครับ และแบบที่สอง ก็คือแบบสกุลตงนะครับนะฮะ โดยสืบทอดมา ตอนที่ปรมาจารย์มวยไทเก๊ก ลูกศิษย์ของท่านอาจารย์หยางเฉิงฝูนะครับมีชื่อว่าตงอิงเจียมาสอนมวยที่มวยไทเก๊กที่เมืองไทยนะครับ ได้ถ่ายได้ถ่ายทอดทิ้งไว้นะครับ โดยมีสองท่านคือตงแล้วก็ตงหูหลิงนะครับ โดย ท่านได้สอนศิษย์ในของท่านไว้อยู่ที่ประเทศไทยนะครับ มีไม่กี่ท่าน และด้วยความโชคดีเราได้รับสืบทอดมาอีกต่อหนึ่ง นะฮะโดยศิษย์พี่รองของผมนะครับศิษย์พี่รองของผมหรือศิษย์พี่อันดับที่สองของผม เป็นผู้ถ่ายทอดให้กับ ไทซันอีกต่อหนึ่งนะครับ และผมเป็นผู้ ขัดเกลา ร่วมช่วยขัดเกลากับ ศิษย์พี่รองนะครับ สำหรับมวยชุดนี้ เราเราเรียกว่าไขว้คุ้งหรือไขว้เฉียนแบบตระกูลหยางนะครับ เป็นแบบมวยเร็วแบบตระกูลหยางนะครับ โดยแบบแรกก่อน อ่าครับ อ่าท่านจะเห็นนะฮะความพิเศษของของนี้ซึ่งจะไม่มีในเทคเก๊กทั่วไป เพราะว่าในเทคเก๊กมันจะรำราบเรียบช้าๆประคองจิตสมาธิให้อยู่ในความสงบนะครับ เคลื่อนไหวร่างกายแผ่วเบานะครับ แต่อันนี้ก็จะเป็นอีกลักษณะหนึ่งมีแรงฟารี่หรือแรงฟาจิ้งในภาษาไทเก๊กนะครับ แรงฟารี่หรือเป็นการใช้แรงที่ กระทันหันนะครับ แต่ว่ามีมีผ่อนคลายนะครับ มาดูแบบที่สองครับ มาซูมซูมตรงมือซูมตรงมือ อ่านะครับ เนื่องจากมวยสองสองชุดนี้เป็นมวยเราไม่จะไม่สามารถนำเสมอนำเสนอให้ท่านได้ชมได้ ได้หลายกระบวนท่ามากนักนะครับแต่ก็รวมๆแล้วก็ประมาณสิบสามกระบวนท่านะครับนะฮะ ก็ <coughs> ชุดนี้ท่านจะเห็นว่าความแตกต่างเห็นไหมชุดนี้ท่านจะเห็นความแตกต่างเลยนะครับว่า มีความแตกต่างตั้งแต่ท่าท่าเปิดนะฮะท่าเปิดเห็นไหม นะ เห็นไหม ท่าเปิดนี่คืออันนี้คือไขว้มือตัดนะฮะไขว้มือตัด เห็นไหม ไขว้มือตัดแล้วทะลวงเข้าไปนะฮะเห็นไหม ไขว้มือตัดทะลวง เห็นไหมฮะ อ่าฮะ ดูนะ ท่าเปิดนะโดยโดยชุดแรกจะเปิดท่าด้วย เออนั่นนะฮะ แล้วก็เห็นไหมฮะชุดแรกจะเปิดท่าด้วยอันนี้เห็นไหม อ่าโดยชุดแรกจะเปิดท่าด้วยอันนี้ เห็นไหมครับ แต่ชุดที่สองเนี่ยเปิดท่าด้วย ไขว้มือตัดนะฮะ ไขว้มือตัด เห็นไหมฮะเห็นไหมฮะ ไขว้มือตัด อ่าเห็นไหมไขว้มือตัดทะลวงเข้าไปนะฮะซึ่งเป็นไขว้เป็นท่าไขว้มือตัด จนไปจบถึงท่า ลุกลับ ถอยลุกลับนะครับ โดยความพิเศษของชุดนี้มีหลายกระบวนท่าเลยนะไม่ว่าจะเป็นท่าเปิด นะฮะไขว้มือตัด ไม่ว่าจะเป็นท่าจนไปถึงท่าอันนี้ฮะ ฝ่ามือทะลวงลุกลับเห็นไหมฮะ เห็นไหมเพราะความพิเศษมันคือเราจะไม่เห็นในเหมือนไหม เราจะไม่เห็นในเทคนิคทั่วไปที่เขาทำกันอย่างนี้เราจะไม่เห็นทั่วไปนะฮะ แต่แบบนี้ก็จะมีลักษณะเห็นไหมฮะ หมุนคลายเอวแล้วก็ทะลวงตึ้ง ตึ้งแล้วก็เป็นเป็นเป็นแรงเกลียวพุ่งไปเป็นฟา ฟาจิ้งสั้นๆตึ้งทะลวงเข้าไปนะครับ ซึ่งเป็นความพิเศษของ ไขว้เฉียนนะครับซึ่งสองชุดนี้ก็ เป็นมวยสืบทอดนะครับจะก็จะจะไม่สอนทั่วไปนะครับเพราะจะให้เฉพาะศิษย์ในหรือที่ศิษย์ที่ยกบัญชานะครับ <coughs> ท่านจะเห็นในความถึงความแตกต่างแล้วนะฮะ หวังว่าท่านจะพอเข้าใจนะครับว่านี่เป็นไทเก๊กอีกรูปแบบหนึ่ง ซึ่งน้อยคนนักที่จะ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 ได้รำนะครับจะได้รำจะมีโอกาสได้รำนะฮะ เป็นความพิเศษเป็นไทเก๊กแบบเร็วหรือไขว้ ไขว้เฉียน หรือไขว้คุ้งนะครับ นะฮะในภาษาจีนกลางและแต้จิ๋วนะครับความแตกต่างท่านลองดูสังเกตได้ความแตกต่างมันจะแตกต่างกัน โดยไทไขว้เฉียนหรือไขว้คุ้งเนี่ยมีสามคำ มีสามคำนะครับ ช้า ชะลอเร็ว เร็วชะลอช้า ชะลอช้าเร็ว นะฮะ จะมีสามคำนี้สลับตำแหน่งกันอยู่ โดย คนที่ฝึกไขว้เฉียนเนี่ยจะต้องทำสามอย่างนี้ให้อยู่กระบวนท่าเดียวกันในชุดกระบวนเพลงเดียวกัน นะครับกระบวนเพลงก็หมายถึงว่าอย่างนี้เราเรียกเป็นท่าท่านะครับอย่างนี้หนึ่งท่าสองท่าสามท่าสี่ท่าแต่หนึ่งเพลงยุทธของวิชาของวิชายุทธจีนนี่คือ ก็คือหลายๆท่ารวมกันอยู่ในอยู่ในวรรคตอนเดียวกันเราเรียกว่าหนึ่งเพลงยุทธอย่างเช่นนะอย่างเช่นอันนี้ นะฮะ อ่าอันนี้ อันนี้คือหนึ่งเพลงหนึ่งกระบวนยุทธ อ่าเข้าใจไหมฮะ หนึ่งเพลงนะครับ มันจะซ่อนอยู่ในนั้นก็คือจะลืม คนที่รำไขว้เฉียนหรือไขว้คุ้งนั้น จะต้องมีจะต้องแสดงลักษณะพิเศษคือ ช้าชะลอเร็ว เร็วชะลอช้า นะฮะหรือชะลอช้าเร็วนะฮะมันจะสลับตำแหน่งกันไปเรื่อยนะครับโดยใช้สามคำนี้ นะฮะ โดยไทเก๊กปกตินั้นจะรำ ช้าโดยโดยเฉพาะสกุลหยางนะครับอันนี้ผมไม่พูดถึงสกุลเฉินหรือสกุลอื่นๆนะครับโดย เอ่อโดยไทเก๊กมีห้าตระกูลด้วยกันที่สำคัญนะครับโดย เฉินหยางอูอูซุนนะครับ แต่ที่ผมพูดนี่คือสกุลหยางนะครับสกุลหยางคือจะรำช้า ราบเรียบสม่ำเสมอนะครับสม่ำเสมอ นะครับประคองพลังเอาไว้นะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็จบ โดยเท่านี้นะครับโดย คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษเลยก็คือไทเก๊กแบบเร็ว หรือไขว้เฉียนหรือไขว้คุ้งนะครับมวยเร็วของตระกูลหยางนะครับ แล้วในคราวหน้าผมจะนำเสนอ มวยสกุลเฉินโดยผมจะนำเสนอสองแบบ แบบที่หนึ่งคือเฉินซื่อ ของหมู่อ่ามวยสกุลเฉินของหมู่บ้านสกุลเฉิน หรือว่าเฉินแข่งขันก็มีนะครับเฉินซื่อ แบบที่สองคือเฉินเจ้าเปานะครับของหมู่บ้านเจ้าเปานะครับ อันนี้เรามวยชุดนี้เราได้รับสืบทอดมาจากเมืองจีนนะครับ โดยอาจารย์หยวนท่านเป็นผู้ถ่ายทอดไว้ให้นะครับ โดย <coughs> สองแบบโดยมีสองแบบนะครับ เฉินเจ้าเปากับเฉินหมู่บ้านเจ้าเปากับเฉินหมู่บ้าน สกุลเฉิน เฉินเจียโกนะครับโดยเราจะนำเสนอสองแบบให้ท่านได้แยกความแตกต่างนี้สำหรับวันนี้ ก็จบคลิปนี้ด้วยเพียงเท่านี้ครับ สวัสดี